ร่วมปันฝันโดย ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
คุณผู้ชมคะซิมมั่นใจว่าการทำความดีทำคนเดียวก็ได้แล้วล่ะค่ะ แต่คงจะดีไม่น้อยค่ะ หากมีคนที่เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์มาร่วมกันทำความดี น้ำใจเหล่านั้นก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้น อย่างบริษัทบ้านหมอประเทศไทยจำกัด ผู้บริหารวันนี้มาให้สัมภาษณ์กับเรานะคะ เพราะว่าได้เป็นพันธมิตรร่วมกับรายการปันฝันปันยิ้ม และเมื่อสักครู่ที่เรามอบเตียงและวีลแชร์ก็มาจากเขานี่แหละค่ะ ไปพูดคุยกับคุณชัยยันกันค่ะ
และอย่างที่ทราบนะคะชายหนุ่มคนนี้ค่ะเราได้เจอไปแล้วตอนช่วงมอบของนั่นเองนะคะคุณชัยยันลิมัดนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทบ้านหมอประเทศไทยจำกัดสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดี
ทำไมถึงมีแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือสังคมคือที่บ้านหมอนี่ทำมานานอย่างหรือยังคะ
ผมเกริ่นอย่างนี้บริษัทบ้านหมอประเทศไทยเนี่ยดำเนินธุรกิจเพื่อผลิตเตียงผู้ป่วยเนี่ย ประมาณ 5-6 ปีมาแล้ว
อืม
5-6 ปีเราเองก็มีโครงการ อย่างมอบช่วยเหลือ แบบคืนสู่สังคมเนี่ยมาโดยตลอด
อืม
เพราะว่าทำไมมีแรงบันดาลใจทำไมถึงได้มอบของอย่างนี้เพราะเราเคยขาดโอกาส แล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสเราก็เลยมอบสิ่งนี้ให้คืนแก่สังคม
อืมดังนั้นรู้สึกอย่างไรบ้างที่วันนี้มาร่วมงานกันอย่างเงี้ยมาร่วมกันทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม
คือ ปันฝันปันยิ้มเนี่ยเหมือนเป็นประตูแห่งหนึ่งที่ทำให้ผมได้ออกมาช่วยเหลือสังคมได้มากกว่าเดิม
อืม
ปกติเราก็ช่วยเหลือทางสังคมเนี่ยมันมีทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม
ค่ะ
ทางตรงเนี่ยหมายความว่าก็เจอเคสแบบองค์กรปันฝันปันรอยยิ้ม
อา
สมาคมแท็กซี่อาสา
อืมอืมอืม
เข้ามาขอรับบริจาคเราก็ให้บริจาคไป
อืม
ส่วนทางอ้อมเนี่ยเราเองก็ ลูกค้าเราซื้อไปบริจาค โรงพยาบาลบ้างเราก็ขายราคาต่ำลงมาหน่อยนึงแถมไปเยอะนิดนึง
ก็มี อา ค่ะ อา
ก็เลยมาได้เป็นอย่างนี้
เรียกว่าทำธุรกิจแบบมีความสุข
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะเห็นไหมชาวบ้านโอ้ยมา happy กันเป็นแถวเลยนะคะคุณชัยยันลิมัดค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทบ้านหมอประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะคะเชื่อว่าปันฝันปันยิ้มจะเป็นประตูทางหนึ่งสำหรับการเปิดใจของคุณผู้ชมที่อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมเช่นเดียวกันดังนั้นเราเองก็ขอเชิญชวนนะคะใครที่สนใจที่อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆอย่างนี้ให้กับสังคมติดต่อมาทางรายการของเราได้แล้วก็แน่นอนค่ะอยากจะให้ความดีใจปลื้มปริ่มใจในวันนี้เนี่ย แบ่งปันไปให้กับคุณผู้ชมกับรายการของเราเช่นเดียวกันวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรามารวมพลังปลุกกระแสการทำดี ด้วยการโพสต์ภาพของคุณในนิยามของการให้ ผ่าน Instagram เนี่ยแหละค่ะ แล้วติดแท็กทำดี TUMDEE วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะคะที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าปัญหาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่มั่นใจว่าหากมีน้ำใจของคนในสังคม ก็จะสามารถฟันฝ่าสิ่งเหล่านี้ไปได้แน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามรายการปันฝันปันยิ้มได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่าย 2:30 นทางช่อง 5 แบบนี้นะคะ แล้วมาร่วมกันทำความดี คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทางรายการ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันน้ำใจของคุณ สามารถทำได้ผ่านช่องทางนี้ค่ะ www.punfunpunyim.com นะคะ หรือหากคุณมีเรื่องต่างๆ ที่อยากให้รายการยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ส่งข้อมูลต่างๆ มากับทางรายการเราผ่านทางเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ซีและรายการลาไปก่อนสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ที่ www.punfunpunyim.com หรือโทร 086 321 9295
ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน